อ,อยากถามคนข้างหลังอยากถามว่าเมื่อเช้ากินอะไรมาครับเมื่อเช้ากินข้าวมันไก่ครับ <laughs> ถามคนข้างหลังนะครับถามว่าชอบอ่านหนังสือเรื่องอะไรชอบอ่านไซเ,เดนตาบ,บุตน,นะครับถามคนข้างหลังว่า <laughs> ตื่นมาแล้วทำอะไรเป็นอย่างแรกตื่นมาแล้วนอนต่ออีกทีนึงครับเอ,อ วันอะไรสีน้ำตาลวันวันนี้ <laughs> พี่ไม่ชอบบ่งกี้ค <laughs> <laughs> ุณคิดไงแบบประหาลุครครับผมคิดว่า,พว,าพวกเราควรจะร่ระลงกันครับแล้วก็ช่วยเหลือกันให้เรกนี้อยู่กันยืนยาว <laughs> มอยากถามเพื่อข้างหลังว่าชอบนักแสดงหญิงคนไหนครับ <laughs> อชอบพี่ยา,ยา่าอยากถามข้างหลังครับว่า พีกิตขี้แก้มไหมครับพิกิตขี้แกงมากที่สุดในโลกค,ครับผม <Hey. S 1> แล้วก็ถามคนข้างหลังว่าถ้า,ว,าว่างชอบทำไหนครับว่าง,างชอบทำให้ตัวเองไม่ว่างครับเอ่อเมฆที่ลอยอยู่บนสุดเรียกว่าเมฆอะไรครั <The S 1> บเหน <c oughs> ือเมฆชอบดูละครได้ไหมค,ครับละครเหรอชอบดูละคร,ะครไม่ได้ดูครับดู ซรครจะถามคนข้างหลังว่า,เ,าเวลาเต้นชอบส่วนไหนมากที่สุดของร่างกายครับชอบส่วนอบ้วกันว <Wow. S 2> ้าวอยากถามเป็นเยอะแล้วก็อยากให้คนหลังเต็มเพลงม่ถับ อยากถามคนข้างหลังว่าหนก่งรสมบอวกหนย่งนาม้่1532บเท่าเท่าไหร่ครัสิบครับตอบอย่างมั่นใจเอะสีฟ้าผสมสีเหลืองทำไมเป็นสีชมพูครับไม่รู้อ่ะไม่ได้เรียนเก่งเิ่ตาเท่าไหร่อ่ะอ่า พี่จังใช้เวลาในห้องน้ำนานเท่าไหร่ครับคึ่งช่วโมงครับอยาถามคนข้างหลังว่าโอ้ครับอยาให้คนข้างหลังฟรีสไตล์ให้ดูครับตึงตึกตึงเพียงอะตึงตึงตลังต่งตึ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 งงางงงง นะิเนาะออ่ยถามคนข้างหลังว่าพี่เดย์หล่อไหมครับเอ่อหล่อบ้างไม่หล่อบ้างครับผมเอ่ออยากถามคนข้างหลังว่าทำไมรุนแรงจังเพราะว่าผมรักทุกคนครับพี่ดั่งอยากเรียนเข้าไั้อยากครับ ถามคนข้างหลังว่าใครแกล้งบ่อยที่สุดครับถูกใครแกล้งบ่อยที่สุดพิกิตครับอยากถามคนข้างหลังว่ากระต่ายกับเต่าทำอะไรกันครับกระต่ายกับเต่าเออ่แข่งชิลิเดอร์ครับเอออยากถามคนข้างหลังว่าเอ่ทำไมกระต่ายถึงชนะเต่าทำไมกระต่ายชนะเต่า กระต่ายใช่กระเต่าเพราะว่ากระต่ายมันเงยอกว่าเต่าครับถามข้างหลังว่าเออถ้าหยุดหยุดแก้คนอื่นสักทีจะได้ไหมครับไม่ได้แล้วคน้างหลอกว่ารักให้สะดวกรักทุกคนครับก็ฝาก MV My Time ของพวกเราด้วยนะครับสิงค์แรกครับดูได้ที่ YouTube Channel Gnest Official นะครับ Gnest Official ครับ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับได้ที่ Preses underscore official ครับ P R E S E S underscore official ครับฝากด้วยนะครับ